สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีงานแม่บ้านแล้วก็แม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงหรือพี่เลี้ยงน้องมาฝากนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปดูงานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดงานดีๆที่ผมจะมาอัปเดตให้นะครับ โอเคครับ เราไปดูงานกันดีกว่าว่าวันนี้มีงานที่ไหนบ้าง แล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็วันหยุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีนายจ้างกี่คนนะครับ ไปดูกันนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งนะครับ รับสมัครพี่เลี้ยงน้องแรกเกิดนะครับ หน้าที่ของเราก็คือทำงานทุกอย่างเกี่ยวกับน้องนะครับ ล้างขวดนม แล้วก็ซักผ้าของน้อง แล้วก็ทำงานทุกอย่างเกี่ยวกับน้องนะครับ ไม่ต้องซักผ้า ไม่ต้องรีดผ้าให้ผู้ใหญ่นะครับ บ้านทั้งหมดมีสมาชิกสามท่านนะครับ ผู้ใหญ่สอง แล้วก็เด็กหนึ่งคนก็คือที่เป็นแรกเกิดที่เราจะต้องไปดูแลนะครับ สถานที่บ้านนายจ้างก็อยู่ที่คลองเตยนะครับ เป็นบ้านอยู่สองชั้น บ้านนี้ก็มีแม่บ้านอยู่แล้วหนึ่งคนนะครับ ที่ต้องทำงานบ้านนะครับ ที่ต้องคอยซักผ้ารีดผ้าให้ที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็คือไม่ไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่มีสัตว์เลี้ยง เงินเดือนก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตามประสบการณ์ทำงานของแต่ละคนนะครับ ก็คือจะหยุดเดือนละสี่วัน ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดก็นายจ้างจะจ่าย โอ ที ให้วันละหกร้อยบาทนะครับ มีที่พักอาหารให้ก็คือกินฟรีอยู่ฟรีกับบ้านนายจ้างนะครับ บ้านหลังที่สองนะครับ รับสมัครแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องนะครับ หน้าที่ของเราก็คือทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักผ้ารีดผ้าด้วย แล้วก็ ช่วยเลี้ยงน้องเป็นช่วงในเวลาที่นายจ้างไม่ว่างหรือติดธุระนะครับ บ้านสมาชิกทั้งหมดนะครับ ก็คือมีสี่ท่านนะครับ ผู้ใหญ่สามคน แล้วก็เด็กสองขวบนะครับ สถานที่บ้านนายจ้างก็อยู่ที่บางนา เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ ไม่มีแม่บ้านนะครับ แล้วก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เงินเดือนก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หยุดเดือนละสี่วัน ถ้าเกิดว่าไม่หยุดก็นายจ้างก็จะจ่าย โอ ที ให้เราวันละหกร้อยบาทนะครับ มีที่พักอาหารให้กินฟรี อยู่ฟรีกับบ้านนายจ้างนะครับ ถ้าใครที่สนใจงานที่ผมประกาศเมื่อกี้ก็เข้ามาสมัครได้เลยนะครับ เงินเดือนรับตรงจากนายจ้างนะครับ ไม่ได้หักเงินเดือน ไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์ใดๆนะครับ บริษัทตั้งอยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง แยก สี่สิบหก นะครับ เปิดรับสมัครวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ ถ้าใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า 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 สี่ ติดต่อคุณต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดงานดีๆที่ผมจะมาอัปเดตนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ